สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Ares Virus นะครับ วันนี้หลายคนก็สงสัยวันนี้พี่จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรน้องสังเกตไหมครับ ตอนเราเริ่มเล่นตอนแรกอ่ะมันจะมีอาวุธปืนให้เราใช้ใช่ไหม แต่พอเราแม่งโดนแบบเพื่อนมันปาระเบิดใส่หน้าแหกอ่ะ นะแม่งอาวุธเราก็หายเหลือแต่พวกอาวุธแบบชนเผ่าอะไรเงี้ยเออหอกธนูนี่ แล้วถามว่าเราจะมีปืนให้ใช้ไหมตอบว่ามีครับอันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปเก็บกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างจริงๆมันมีที่พี่มี ก็จะมีปืนพกปืนลูกซองแล้วก็ปืนไรเฟิลนะครับถามว่าหาได้ตามจุดไหนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ จริงมันก็จะดูมันก็จะมีเฟซบอกอยู่นะว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวนะน่าจะอยู่ใน ปืนพกนี่ได้จากการทำเฟซเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยเอ๊ะ มันจะอยู่ที่บ้านลินนะครับแต่เราต้องทำเฟซไอ้นี่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง เราก็เข้าไปเดี๋ยวตัวเปล่าเราเปลือยแบบว่าเดี๋ยวกูมีของอะไรไปแลกได้ไหม อุ้งตรงอุ้งตีนหมามีไหมวะไม่เดี๋ยวกูดูกัน เอาเคี้ยวอุ้งตีนหมาสองอันไม่พอแลก <laughs> ชิบหายแล้วกูเดี๋ยวแต่เคี้ยวหมูป่าอะไรเงี้ยยังแลกได้อยู่นะอืม โอเคเราก็ไปตัวเปล่าเราเปลือยเนี่ยเดี๋ยวดู ไปเอาตรงไหน เราก็ไปเอาตรงนี้กัน แล้วก็ไปที่บ้านแต่เราต้องทำเฟซนะครับมันจะมีเงี้ยอ่ะเนี่ยมันจะมี quest ให้เห็นไหม เนี่ยนะ นี่ไง Division of Digging นะครับพอทำเสร็จมันก็จะบอกให้ไปบ้านลินเดี๋ยวเราก็ไปดูบ้านลินตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่งเข้าผิดบ้าน <laughs> ชิบหายแล้วกูเดี๋ยว Gentleman สุภาพบุรุษนี่ไง ปรากฏเข้าไปเมื่อมีความคิด มีจดหมาย You ruin our plan ทำลายแผนของเรา We got Lin come to Locust เอช คิว if you want เอออะไร Locust อันนี้มันก็จะมี quest ให้เราไปต่อนะ เราก็สามารถมาดูได้ Lin was tortured to after being captured ถูกทารุณนะมั้ง I hid the gun under the bed อันนี้มันก็จะบอกอยู่นะ แล้วคราวนี้แม่งไอที่เราหามันก็จะหายไปละ แล้วก็ต้องไปหาที่ the bed นะครับ เตียงเตียงอยู่ไหน เตียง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  ไม่ใช่เตียงนี้แน่ๆเพราะมันไม่ขึ้น <laughs> แต่พี่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ภาพขาวดำก็จริงนะแต่มันสวยนะอืม ใช่ มาเราก็จะได้เห็นไหม ปืน pistol บวก pistol bullet นะครับเราก็เก็บมา โลคัสก็ลิน because she stole a pistol from them ยอมเสี่ยงเพื่อคุณ โอ้โห นางเอกเรื่องนี้ชัดๆเดี๋ยว โอเคเราก็กลับไปบ้านก่อน กระสุนก็เป็น โอเค อ๋อมีให้ เราก็จะได้กระสุน อาวุธปืนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเฮ้ย ค้างเว้ย นี่นะครับ เดี๋ยวปืนอยู่ไหนวะเนี่ย พลังโจมตีก็ ความทนทานก็เก้าแสนเก้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ดิ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า ก็คือใช้รถทีละห้าแต่ถามว่ามันก็นานอยู่นะกว่าจะพัง แต่จริงๆแล้วมันน่าจะซ่อมได้น่าจะดีนะไม่ คือถึงจะ ถึงจะพังช้าแต่ก็ถึงเวลาก็พังแหละแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ใช้กระสุนไม่ถึงกันหรอก เพราะส่วนใหญ่กระสุนมันก็แพงไงอืม เอ๊ะเดี๋ยวทำไมกดไม่ค่อยจะไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยนี่ก่อนก็ได้ เกตนิวอยู่ก็แล้วกัน ยอมเสี่ยง เพื่อได้ปืนนี้มาเพื่อฉัน ว่าชีวอได้โพสถูกจับไปบายโลคัส เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโอ้ ทำลายแผนของพวกเขา ช่วยลินชัวร์ ใช่ Capture at a hostage she can be safe for the moment โอเค เราก็ต้องไปช่วยเธอนะอืมไม่ช่วยก็เหี้ยแหละ เอาปืนมาให้เราแม่งเสือกปล่อยทิ้งก็ หัวกระดวยแหละ นะเราก็เซฟไว้ก่อนอันหนึ่งก่อนอ่ะ ใช่นึง แล้วเราก็ไปเอาปืนตอนอันที่สองก็คือปืนลูกซองนะครับ ปืนลูกซองของที่เราควรจะเอาไปเดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างวะกูดูกัน ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนธนูนิดหนึ่ง เป็นธนูเพลิง เปลี่ยนของนิด เดี๋ยวนะว่ากูต้องเอากับดักไปด้วยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแม่งสลับสับเปลี่ยนแล้วก็เอาไอ้นี่ไป ขับไปแล้วก็เอากับดักไปด้วย และที่สำคัญ มันเป็นเฟสของ Silver Wolf เดี๋ยวนะ มันจะอยู่ตรงนี้ Central City แต่ก่อนจะไปอย่าลืมสิ่งสำคัญเดี๋ยว อย่าลืมเอาธนูไปด้วยเพราะว่ามันขอธนูเหล็ก หกสิบอันเดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นกู เอานี้ไปด้วยดีกว่า ตีมันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเลยแหละ เอากับดักไปด้วย แล้วก็ น่าใช้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครับมีอะไรบ้างวะ ออกธนูไฟเอาไปด้วยเผื่อ เผื่อมันยิงหมดก่อน ดีนะว่าธนูไฟกูเยอะอืม เดี๋ยว คงไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกมั้งอืม เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือเผื่อไปก็ดี โอเคเราก็ ไปกันเลย โอ้ย หวังว่ากูคงไม่ลืมอะไรนะ เกมนี้บอกคำเดียวเลยอย่างเฮ่ เฮ้ยเอ้ยจริงๆกูน่าลงแม่งไปวิ่งไปทางไอ้นี้มากกว่าเนี่ยวิ่งไปทางด้านล่างเอ้ไปลงตรงจุดสถานีดับเพลิงอะแล้วแม่งค่อยวิ่งขึ้นมา สั้นกว่า ไอ้นี้กูวิ่งแล้วสุดทางเลยเดี๋ยว มาเนี่ยเราก็จะทำเนี่ยมันก็จะมันต้องคุยกับไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เอ้ย Silver Silver Fox ไม่ใช่ Silver Wolf เห็นไหมมันก็จะมี require Iron Arrow หกสิบอัน แต่เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บแม่งก็เกลียนเราซะเลย แม่งไม่ให้ปืนกวนตีน Gun and bullet give them to me การวัดกันกวนตีนใช่ไหม And bullet don't play dumb with me give them to me now No idea what you are talking about stop you the bastard แต่แม่งก็เริ่มเกรียนกับเราทันทีครับ นี่เราก็จริงๆอ่ะวิธีจัดการมันก็มีสองแบบนะ ถ้าเรามีค่าคาทอปพิกคิงมาแล้วเราก็สามารถใช้กับดักเลื่อนงานมันเลยโดยตรงก็ได้ หรือ ถ้าเราฆ่าบอสแมงมุมเนี่ยพี่ฆ่าบอสแมงมุมแล้วพี่ก็ใช้ไอ้นี่กับดักแมงมุมก็ได้ ก็วางกับดักแม่งแล้วก็ ทำการเล่นมัน เอาเฮียยิงไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน ขับฟาดแม่งก่อนดีกว่า ไวนะที่มึงเอาเฮียแม่งไม่โดน เอ๊ะเดี๋ยวทำไมกูเดินตามมันไม่ทันวะ เนี่ยทันแน่ทีเนี้ยขอฟาดจังๆแล้วที แล้วก็ยิงธนูอัดใส่หน้ามันอืม แล้วก็เอาขับฟาดมันเข้าไป ฟาดมันเข้าไป บอกกูแม่งโรคจิต อืมยิงแม่งธนูไฟใส่ด้วย เสร็จแล้วก็แม่งฟาดมันเฮียมันฟาดไม่โดน ขนาดแม่งโดนกับดักแมงมุมนะแม่งยังวิ่งโคตรเร็วอ่ะ เอาเฮ้ยเฮียยิงวืด จริงถ้าเราอยากให้มันช้ากว่านี้เราก็ใช้สี่อันก็ได้นะแต่ถ้าประหยัดก็สาม ฟาดแม่งเข้าไป เอาเฮ้ย ยิงแม่งไม่โดด เอ้าเหี้ย พลาดบ่อยเว้ย มุมหมุน เอ้าเอ๊ะทำไมยิงไม่ค่อยโดนวะ เดี๋ยว เออแม่กว่าจะโดนพลาดไปสองดอก อืมฟาดมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป ฟาดมันเข้าไป แม่งมันคนโรคจิตเลยว่ะกูเนี่ยเดี๋ยว ยิงมันเข้าไป ฟาดมันเข้าไป อะไรของมึงเนี่ย เล่นถ้าเป็นเก้าอี้ดนตรีเลย ฟาดมันเข้าไป เดี๋ยวรอมุมนี้ก่อนมันถนัดกว่า ยิงมันเข้าไปฟาดมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป ฟาดมันเข้าไปถ้าใช้กับดักก็ใช้เยอะหน่อย เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนะ ฟาดมันเข้าไป เอาเฮ้ยแม่งไม่โดน ฟาดมันเข้าไป ฟาดมันเข้าไปเอาเฮ้ยไม่โดน แต่เนี่ยไงมึงก็โดน แม่งเหมือนเหมือนทรมานทรกรรมสัตว์โลก อืมยิงมันเข้าไป เอาเขี่ยไม่โดน หาวิ่งเร็วที่ไหน มา ฟาดแม่งเข้าไป เขี่ยไม่โดน เอ้ยแม่งไม่โดน แต่เนี่ยโดนแน่ๆอือหือขอฟาดแบบจังๆสักที โอเค มีการเดิน เล่นกูแหละ ไม่โดนไม่โดนโดนเดี๋ยวอือ นี่ก็ อ้าวเฮ้ยฟาดไม่โดน อะไรวะเดี๋ยว มันมันเดินเร็ววะจังวะเดี๋ยว ตายยังวะ เออ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะกินไอ้นี่เลยไม่ได้กินเลยกูไม่ แล้วก็ปืนสุดท้ายนะครับ ก็คือปืนไรเฟิลนะครับ ถามมันอยู่จุดไหน มันก็อยู่จุดนี้ อยู่ข้างบน เราก็จะไปเอาแหละ แทบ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  วิ่งกันหน้าตั้งเลยกูชิบหาย นี่เลยครับ อยู่จุดไหนมันก็อยู่ตรงนี้ จริงๆจุดเนี้ยมันจะมีทหาร อันนี้คือพี่เคลียร์ไว้ตั้งนานแหละ จะได้เดินมาเก็บง่ายๆ ก็ทำรอคอนเทนต์ทีเดียวอะไรเงี้ย ส่วนไอ้ตัวทหารน่ะ เวลาพี่แนะนำว่าให้ฆ่าแล้วก็ save ค่อยๆเก็บกระสุนมันน่ะ ค่อยๆเก็บของจากศพมันน่ะ เพราะกระสุนมันจะ drop สุ่มหนึ่งถึงสามไง ถ้าเราได้กระสุนสองถึงสามนัดเราก็ค่อย save ก็ได้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ นี่นี่อ่าเจอแล้ว เราก็มานี่ครับ เปิดซะแค่นี้ก็เรียบร้อย เราก็จะได้ปืน sniper rifle มานะครับ แล้วเราก็ได้เวลาแล้ว ครบหมดแล้ว สามกระบอก นี่เราก็สามารถไป จัดการบอสตัวสุดท้ายแล้ว แต่อันนี้พี่จะเก็บไว้ก่อน ไม่ทำคลิปหน้าแล้ว เพราะเดี๋ยวมันยาวเกิน ก็จะเห็นนะครับ เราก็จะได้ปืนมา ครบทั้งหมดแหละ ตอนแรกว่าจะเอาอาหารไปแม่งไปฟาดมันสรุปไม่ได้ใช้เลยกู เดี๋ยวนะ ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวกินอาหารก่อน แม่งจะหิวตายห่าแล้วกู ก็จะเห็นนะครับว่า เดี๋ยวกดอาวุธด้วย อันนี้มันของหายาก แถมซ่อมไม่ได้ด้วย ถ้าสายฟรี ถ้าสายเติมมาซ่อมได้ เราก็จะเห็นนะครับ โอ้โห แม่งธนูกับพังนะเว้ย เดี๋ยว ใส่ไม้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปล่าไอ้ เอ้า แม่ง แอมโม่กูไปไหนวะ ใส่นี่ก่อน ว่าเดี๋ยวพี่จะไปล่าไอ้ตัว Killer Bee อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ กูจะใส่ธนูอะไรต่อวะ อ๋ออ๋อหอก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 หักฟักแมวเดี๋ยว แล้วก็โอเค อันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้กันนะครับ น้องก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยครับปืนมันทั้งหมดมีสามกระบอกนะครับ ก็มี pistol shotgun แล้วก็ sniper rifle นะครับ ซึ่งแต่ละปืนมันก็จะมีอย่าง pistol damage ก็จะเบาหน่อย เท่าไหร่วะเดี๋ยวไม่ใช่นี่ดิ นี่ damage ห้าร้อย ถ้าไรเฟิลก็แรงหน่อยหกร้อย ส่วน shotgun ก็หกร้อยแต่ว่า shotgun เนี่ยสังเกตระยะยิงมันจะ สั้นสามร้อยแต่ว่ามันยิงมันยิงโดนหลายหลายนัดไงถ้ายิงไกลๆส่วนไรเฟิลนี่ก็ยิงได้ไกลนะแต่ว่าก็ยิงได้โดนเป้าหมายเดียว ก็น่าจะจบกันไปแล้วครับกับการรีวิวปืนทั้งสามอันนะครับว่าเก็บจากตรงไหนทีนี้ก็รู้ตำแหน่งเก็บนะครับก็ไปหาเก็บกันได้นะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ